วันนี้เรียนเรื่องเรียนรู้ธรรมชาติครับ
เรียนรู้ธรรมชาติตัวเด็กคนเดียวผู้ชายเหรอคะ ผู้ชายเหรอคะแม่คะ
ที่เป็นเรียนรู้ธรรมชาติลูกก็เอาสีขึ้นมาวางบนโต๊ะก่อนนะลูก
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า
ช้าๆครับเดี๋ยวขาดนะ
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า
ไหนดูซิใช่ไหม
นี่หรือเปล่า
โอเคบอกว่าเรียนหน้า8เอาเปิดหน้า8ดูตัวเลขข้างล่างเลข8หน้า8ดูตัวเลขข้างล่างเลข 8ไหนใช่ไหม
มา ครับ
ทีนี้ลูกนับดูก่อนว่าแมวในรูปมีกี่ตัวครับ
สี่
ไหนนับดู
หนึ่ง สี่ครับ1 2 3 4
ครับแล้วแมวมีกี่ขาครับ
1 2 3 4
แมวมีกี่ขา
4ครับ
แมวร้องยังไง
เมียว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 
ไหนอ่านให้แม่ฟังดิ บ้านของวิว
ว่างของวิว
นะมาอ่าน
เลี้ยงแมว3ตัว แมววิ่งไล่ ใจ ให้ตอนมืดหลายตาเลย
แมววิ่งบนหลังคา
ทั้งคืน
ทั้งคืนร้องยังไง
เมียวเมียวเมียว
อันนี้ครูให้ระบายกี่ตัวนะครับ
ครับ
3ตัวนะ
3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3โอเคเสร็จแล้ว ยัง <laughs>
เพลงฮิปโปร้องไงที่คุณครูสอน
ฮิปโปโอ้โหตัวใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
แล้วเวลาเต้นเต้นยังไง
ฮิปโปโอ้โหตัวคุณครูให้ร้องอย่างเดียว
อ๋อ
คุณครูไม่ให้เต้น
ยังไม่สอนเต้นเหรอ
ใช่
คิดเองได้นี่ คิดเองเลยเต้นยังไงดี เดี๋ยวระบายสีเต้นให้ดูให้แม่ดูหน่อยนะ
แม่ครับพออันใหญ่นี้ไม่เจ็บเลยอ่ะครับแม่ แม่ครับพออันใหญ่มาชงอ่ะไม่เจ็บเลยครับ
ครับ
ไม่เจ็บเลยครับ
อันสีนี้ไม่เจ็บมือเหรอ
ใช่สีไหนก็ไม่เจ็บมือเลยครับแม่
อ๋อ ระบายอีกสัก10หน้าเอาไหม เอาไหมไม่เจ็บมือไงระบายอีกสัก10หน้าเอาไหม แม่มีหนังสือระบายสีอีกเล่มใหญ่เลย เอาไหมไม่เจ็บมือไงระบายอีก10หน้าไปเลย เอาไหม
เอาหมดเลย
เอาจริงนะ โอเค คุณครูให้การบ้านง่ายไหม
ง่ายมากเลยอ่ะ
อะไร
ฮิปฮิปโปตัวใหญ่มันเดินได้ใหญ่มันเดินได้ใหญ่แล้ว